ขณะเดียวกันค่ะที่หมู่ที่ 6 ตำบลกาตอง อำเภอยะหา นายธีรวิทย์ เทียนคโรธผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงสอบต.ได้นำทีมเจ้าหน้าที่ชาวบ้านร่วมกับผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่โค่นและเผาทำลายต้นกระท่อมภายใต้นโยบาย 120 วันวาระพืชกระท่อมของรัฐบาลเพื่อที่จะลดปัญหายาเสพติดในครัวเรือนและสร้างสังคมที่เข้มแข็ง
ด้านนายประกรณ์สุรคำแหงปลัดอำเภอยะหาค่ะได้กล่าวชื่นชมถึงความร่วมมือของชุมชนที่กล้าลุกขึ้นเป็นหมู่บ้านนำร่องส่วนผู้ใหญ่บ้านนะคะได้เน้นย้ำหลักศาสนาและความเข้มแข็งของชุมชนในการปกป้องลูกหลานขณะที่ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงสอบต.ค่ะยืนยันว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เริ่มเห็นผลพร้อมเตรียมจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมที่ตำบลท่าสาบเพื่อที่จะรองรับการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบโดยการรวมพลังครั้งนี้นะคะไม่ใช่แค่ทำลายต้นกระท่อมแต่เป็นการสร้างความหวังและอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ